แขกรับเชิญเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งตำนาน คือเขาเป็นเจ้าของเพลงดัง
เอว26อก35ชอบไหมชอบไหมอีกดอกอีกดอกอีกดอก แอนเขาคุณค่ะ
<laughs>
มาแบบว่าไม่ได้มีชื่อเสียงเลยตัวนึกออกว่าปีนี้อยู่9 ปียังนิ่งอยู่เลย รับน้ำชุดที่9ถ้าไม่ประสบความสำเร็จแยกทางแยกทางออกรถ BM มาแล้วโอ้โห
โอ้โห
คนแรก BM
โอ้โห
4 เดือนน่ะไม่ได้จ่ายไฟแนนซ์น่ะก็เจอเข้ารถไปแน่นอนเอาปลาดุกปลาช่อนที่เขากำลังจะทุบหัวตามหน้าเขียงอ่ะเอาไปปล่อย
แบบ ปล่อยปลาแล้วปล่อยอยู่5-6 ปี
ทีนี้ประเดประดังเข้ามาแบบทำงานไม่ทันก็เลยต้องหยุดตัวเองเพราะว่าเราร้องอยู่แล้วเราหงายท้องไปเลย พระงามจังเลยท่านคะจะไปไว้ไหนเอาของอาภาพรไง แต่งวดนี้บาดเจ็บนะได้ข่าวว่าหยุดละ
โอ้ล่าสุด หยุดแบบหยุดเลย
15 วัน15 วัน
15 วันเริ่มใหม่
อีแวดเหรอ
เออสักหน่อยแม่
โอ้ยเปรต
อี
ยิ่งยงต้องบอกเลยว่าพี่ยงเนี่ยเป็นพี่ชายที่น่ารักสิริพร
เซรี
ตั๊กเป็นคนที่ทำงานดีมาก